เมื่อใด ที่เราเห็นฝูงห่านอพยพหลบหนาวไปสู่เขตอบอุ่น เราจะเห็นห่านบินเป็นรูปตัววี คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น การบินเป็นรูปตัววีจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับห่านทั้งฝูงได้ 71% เมื่อเปรียบเทียบกับห่านที่บินโดยลำพัง นี่แสดงให้เรารู้ว่า หากมีเป้าหมายเดียวกัน และทำงานร่วมกันเป็นทีม จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น และง่ายขึ้น ความร่วมมือร่วมใจในทีม จะก่อให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อมีห่านตัวใดตัวหนึ่งหลุดออกจากฝูง การบินโดยลำพัง ห่านตัวนั้นจะรู้สึกถึงแรงต้านของอากาศ ซึ่งจะทำให้บินยากขึ้น หากเมื่อห่านตัวนั้นเร่งความเร็วและบินให้ทันฝูง ห่านตัวนั้นจะได้รับแรงพยุงจากฝูง ซึ่งบินอยู่ด้านหน้า เปรียบเทียบกับการทำงานของเรา เมื่อเราทำงานอย่างสอดคล้องไปในทางเดียวกัน จะทำให้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ง่ายขึ้น งานทุกอย่างที่ทำจะง่ายขึ้น และไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ทุกคนในทีมก็มีแนวโน้มที่จะยอมรับ และให้ความช่วยเหลือกันมากขึ้นไปอีก เมื่อผู้นำของฝูงห่านเริ่มอ่อนล้า ภายหลังจากบินมานาน มันจะบินไปอยู่ด้านท้ายของตัววี ในขณะที่จะมีห่านอีกตัวหนึ่ง รับหน้าที่เป็นผู้นำฝูง พวกห่านรู้จักผลัดกันเป็นผู้นำ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผลัดเปลี่ยนกันแก้ไขปัญหา และภาระยุ่งยากต่างๆ ผสมผสานความรู้ ความสามารถ พรสวรรค์ ปัจจัย และทรัพยากรต่างๆของทีมเข้าด้วยกัน ในขณะที่บินเป็นรูปตัววีนั้น พวกมันจะส่งเสียงร้อง เพื่อให้กำลังใจห่านที่อยู่ข้างหน้า และช่วยกันรักษาระดับความเร็วให้คงที่ เมื่อมีความกล้าหาญและให้กำลังใจกัน จะส่งผลให้งานที่ทำมีความก้าวหน้าสูงกว่า ทุกคำพูดแห่งกำลังใจจะกระตุ้นและช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เป้าหมายสำเร็จได้อย่างดีที่สุด เมื่อมีห่านที่ป่วย บาดเจ็บ หรือเหนื่อยล้า มันจะหลุดออกจากฝูง ห่านจำนวนหนึ่งจะละจากฝูงและบินเคียงคู่ไปกับห่านที่อ่อนแอนั้น พวกมันจะช่วยเหลือกันไปตลอดทาง จนกระทั่งห่านที่ป่วยนั้นตายจากไป หรือไม่ก็จนกว่าห่านที่ป่วยจะแข็งแรงและบินได้อีกครั้ง จากนั้นพวกมันก็จะบินเข้าฝูงเป็นรูปตัววีดังเดิม การยืนหยัดเคียงข้างกันและกันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรขึ้นก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือช่วงเวลาที่มีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่รออยู่ หากเรารักและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ด้วยหัวใจของทีมเวิร์ก เราจะสามารถประสานความแตกต่างของแต่ละคน สร้างผลงานที่ท้าทายร่วมกัน หากเราตระหนักถึงการเป็นผู้ให้ ชีวิตของเราจะง่ายขึ้น และมีความหมายมากขึ้น